สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท มี แล้ววันเสาร์นี้ก็เป็นวันเสาร์ที่สี่และอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพฤหัสบดีและก็วันจันทร์ค่ะในวันหยุดนี้นะมีดวงของการเสี่ยงโชครวมถึงการติดต่อประสานงานกับผู้ใหญ่เนี่ยก็จะได้ผลดีตามที่เราคาดหวังไว้นะสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือปัญหาของความรักค่ะเพราะมันจะมีเรื่องของหึงหวงเข้ามาให้หงุดหงิดรำคาญใจเพราะฉะนั้นนะคะต้องใจเย็นเข้าไว้ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์วันอังคารแล้วก็วันพุธกลางคืนค่ะดวงของคุณในวันหยุดนี้นะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเกิดทำอะไรที่มันตามใจตัวเองไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาหนี้สินได้ส่วนคนโสดค่ะต้องบอกเลยนะว่าจะได้พบคนถูกใจจากการแนะนำของเพื่อนฝูงสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพเพราะว่ามันมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเช่นกันสำหรับสีมงคลในวันหยุดนี้ก็จะเป็นสีเขียวสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีแดงส่วนเครื่องประดับเสริมดวงนะคะที่เราควรจะสวมใส่ติดตัวไว้ก็จะมีเครื่องเงินหรือทองคำอันนี้อาจจะใช้เครื่องประดับสีทองแทนได้นะแล้วก็เครื่องประดับที่เป็นสามกษัตริย์ค่ะสัปดาห์นี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำการสักการะบูชาเพื่อให้เกิดโชคลาภให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเราเนี่ยก็จะมีพระศิวลีหลวงพ่อปากแดงแล้วก็พระพิฆเนศค่ะรวมถึงปู่พญานาคด้วยคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนหรือเกิดในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเราอะค่ะให้เน้นในเรื่องของการสมทบทุนในซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะคะเพราะตรงนี้ค่ะจะทำให้เราเนี่ยมีหน้าที่การงานและมีฐานะที่มั่นคงนะคะอีกอันนึงที่ทำได้นะก็คือสมทบเงินเนี่ยค่ะทำบุญเกี่ยวกับคนที่ไร้ที่พึ่งไร้บ้านนะคะอันนี้ก็จะทำให้ฐานะการงานการการเงินของเราเนี่ยมีความมั่นคงด้วยเช่นกันเรื่องของอาหารค่ะที่จะใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานทำบุญเลี้ยงพระก็ดีให้มีไข่นะอยู่ในอาหารนั้นนะคะจะเป็นไข่เจียวไข่พะโล้อะไรก็ได้เพราะว่าจะเป็นเคล็ดให้ชีวิตเราเนี่ยมีความราบรื่นประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายไร้อุปสรรคปัญหามาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกเลขสามเลขสองเลขเก้าเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสี่ชุดจับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์สี่ ห้าสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่แล้วมาถึงช่วงของเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดเลขหนึ่งเลขหกเน้นไปที่เลขสี่กับเลขห้าชุดจับคู่ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่เก้า ศูนย์ห้า สองห้า สามห้า เก้าห้า อันนี้ก็เป็นทั้งสองวันเลยนะคะทั้งวันเสาร์ที่สี่มิถุนายนแล้วก็วันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนอย่าลืมนะคะใครมีโอกาสนะวันหยุดนี้นะคะก็ขอให้เอ่อไปทำบุญกันบ้างนะคะไปทำทานกันบ้างเพื่อเป็นการสะสมบุญของเรานะนะคะ เอาละค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง ซี บี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ